โอเค
สวัสดีน้องเดือน
โอ้วันนี้น้องยิ้มแต่งตัวหล่อนะครับ วันนี้จะไปไหนบ้างครับ
ไปซื้อลูกโป่งกับพี่
ไปซื้อลูกโป่งก่อนซื้อแล้วก็ซื้อของเล่นแล้วก็ซื้ออะไรอีกวันนี้ วันนี้แม่สัญญากับน้องยิ้มว่าจะพาไปซื้อลูกโป่งร้านของเล่นคนละครึ่งนะครับ
ซื้อ
อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆตามน้องยิ้มไปเลือกของเล่นเลย
เพื่อนๆดูเคสโทรศัพท์ผม
แหมอันนี้เคสโทรศัพท์ใหม่น้องยิ้มนะครับ อ่ะเพื่อนๆไปกันเลย อ่าถึงแล้วร้านของเล่น ยี่สิบบาทมีคนละครึ่งด้วยไปไปดูกัน ยิ้มเรามาหาลูกโป่งใช่ปะ
ใช่
แม่ว่าแม่เจอลูกโป่งเดินตรงไป
ไหนอะ
เดินตรงไปเลย
เดินตรง
ใช่ นี่ไงเพื่อนๆเจอแล้วลูกโป่ง นี่โยสีอะไร
อืม เอา แดง
อ่ะเอาสีแดงนะ อ่า เดี๋ยวแม่ดึงอ่ะเพื่อนๆ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเราก็อ๋อน้องยิ้มใส่แมสดีๆครับ เดี๋ยวเรามาตามหาของเล่นกันอีกร้านหนึ่งเนาะ
ไม่ไม่มีดาบที่มันมีตรง
อ่ะดูน้องยิ้มจะได้อะไรบ้างไปดูกันเลย โอ้ร้านนี้ของเล่นเยอะ ของเล่นเยอะเด็กๆ คือแบบเยอะมากเลยนะน้องยิ้มเลือกไม่ถูกเลยครับ
อยากไปดูฝั่งนั้น
โอ้โห เด็กๆน้องยิ้มเลือกไม่ถูกเลยครับเด็กๆช่วยเลือกเลยนะครับ โอ้ของเล่นเยอะมากเลยเลือกไม่ถูกเลย ฮะ เฮ้ยดูสินี่เจออะไร
แบทแมน
วิแบทแมน ว่าไงเราแบทแมน โอ้แบทแมนตัวใหญ่อะ
อุ้ย อันนี้แบบว่า
อืมดูนะเด็กๆสุดท้ายน้องยิ้มจะได้อะไรนะ
มันจะแบบ มันจะแปลงร่างได้
เลือก โอ้ทุกคนดูน้องยิ้มแบบยังเลือกไม่หมดเลยนะข้างนอกเป็นดาบนะ เด็กๆนี่ข้างนอกเป็นดาบไปยิ้มไหนดูสิ ชึบชับชึบชับโอ้โห อาจารย์ เออสงสัยจะได้ดาบนี่แหละ
ลองดู
โอ้ ดาบพิฆาตอสูร โอ้ยังเล่นอยู่เลยเนี่ย
ชอบดู เฮ้ย
เออเอานี้ไหมล่ะ เดี๋ยวขอให้น้องยิ้มเลือกก่อนนะครับ ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเป็นอะไร เป็นรถทหารเดี๋ยวเรากลับบ้านเราไปแกะดูกันเนาะ
อันนี้แต่งมาให้เลย
เออเขาแต่งมาให้แล้วโอ้โหของเล่นเยอะมากนะเพื่อนๆอยู่ที่ขอนแก่นนะใครอยากมาก็มาได้นะครับโอ้โห อยู่ตรงบขสเก่านะ
มีดักอะไรด้วย ดัก
เนี่ยชื่อร้าน ของเล่นถูกถูกโอ้โห
มีดักมีอะไรด้วยนะ
นี่ ครับ อันนี้ก็เป็นร้านประจำน้องยิ้มใช่ปะ ไปเดี๋ยวเรากลับไปแกะที่บ้านกันเนาะ ไปเลย